ดีใจมากๆค่ะที่น้องได้เข้าโครงการนี้ เพราะมันเป็นโครงการที่ ดีมากๆค่ะสำหรับคนที่ว่าด้อยโอกาสไม่มีแบบไม่รู้จะพาลูกไปรักษาที่ไหน แล้วก็ทางบ้านก็ยากจนนะคะ ได้มูลนิธินี่ก็คือ โอกาสที่ว่าจะให้ลูกรอดและมันแบบว่ามันดีอะค่ะ เพราะว่า ลูกเราจะได้หาย จากโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ อยากบอก แม่ๆทุกคนที่ว่าน้องเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ ถ้าเกิดว่าดูเพจแล้วมีโครงการนี้อยากให้แม่ๆทุกคน พาน้องมาเถอะค่ะ มาร่วมโครงการค่ะ แล้วคุณแม่จะได้รับคำตอบที่ว่า ดีมากๆค่ะ เพราะว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ฟรีตลอดค่ะ
อยากจะบอกต่อถ้ามีโครงการนี้ก็มาร่วมกันเยอะๆนะคะ เพราะมันเป็นโครงการรักษาฟรีด้วยค่ะ มูลนิธิเขาก็ช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะคะ แทบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ
อยากจะขอเชิญชวนคนที่เป็นโรคหัวใจมารักษากับโครงการนี้ แล้วก็ข้อดีคือไม่เสียค่าใช้จ่าย
ถ้าไม่มีโครงการนี้น้องก็คงต้องเดินทางไป ตรวจที่ศิริราชต่อแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนต่าง โครงการนี้ดีค่ะหนูจะแนะนำต่อ คุณหมอใจดีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะเพราะเราอยากให้ลูกเราหายอะค่ะ อยากบอกต่อคนที่เป็นเหมือนกับลูกสาวอะค่ะว่า ให้มารักษาค่ะเพราะจะได้หายเร็วๆหมอที่นี่ใจดีทุกคนไม่มีค่ารักษาอะไร
ถ้าไม่มีโครงการนี้ผมรู้สึกมันพลาดโอกาสที่ได้มาเจอคุณหมอที่แนะนำค่อนข้างดีมากเลยครับแล้วก็เราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะแบบมานั่งกังวลต่อว่าเอ้ยเราจะทำยังไงกับลูกเราต่อไปดีแล้วก็ไม่รู้จะไปรักษาตรงไหนดีจะเป็น โรงพยาบาลไหนหรือยังไงคือมันกังวลไปหมดครับว่ามันอันตรายหรือเปล่าถ้าไม่มีโครงการนี้คงไม่ได้มาเจอคุณหมอที่นี่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาดีๆแล้วก็คำแนะนำดีมากครับ ก็อยากจะบอกว่าคือโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับเพราะว่าบางท่านอาจจะแบบไม่สบายใจหรือแบบอาจจะตัดสินใจอะไรยากอย่างเงี้ยคืออยากให้เข้ามาร่วมโครงการนี้แล้วมารับฟังนะครับเราจะได้แบบเหมือนเปิดเปิดโลกอีกโลกหนึ่งที่แบบทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าควรจะทำอย่างไรกับน้องควรจะรักษายังไงแล้วก็ได้เจอคุณหมอดีๆหลายท่านเหมือนกันนะครับ <laughs>